มาเบิ่งคนขี้ดื้อพี่น้องเบิ่งแน่นะ โอ้เบิ่งแน่คนขี้ดื้อนะโอ้ เบิ่งโป๊กขึ้นยังนี่ฮะเปิดออก เปิดออก เปิดออกจ๊ะเอ จ๊ะเอ เป็นบักลี่ป่ะ ฮะ ดินซ่อนหาป่ะ ดินซ่อนหา ดินซ่อนหาเพิ่นจะมาหอมแก้มได้นะ เพิ่นจะมาดมยายได้นะ ดมยายได้ตาเมฆคอย อาบน้ำแล้วก็หอมหุยหุย อาบน้ำแล้วก็หอมหุยหุยทาแป้งหอมหุยหุย มื้อนี้ไปตัดผมเด้อมื้อนี้เด้อ สิพาไปตัดผมเด้อมื้อนี้เด้อ พาคนหล่อไปตัดผมมื้อนี้ผมยาวแล้วผมยาวแล้ว ผมยาวแล้ว ผมยาวแล้ว พาไปตัดผม อะเก้ยเจ็บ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 ผมก็แห้งอะไรก่อน ว้าจะเจ็บมาเลย เจ็บเจ็บเจ็บ ตายแหละมันก็หัน ดินเลยพอ เอาผ้าห่มกวมหัวนะ เปิดใช่ไหม เปิดออก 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 เอ้ยแต่ไม่เห็น นั่นนี่เราเล่นกับหลานพี่น้องเอ้ย อยู่กับตาเมฆเนี่ย มีความสุขนะหยอกกันยายกับหลาน นอนหยอกกัน สบายเดี๋ยวสิพาไปตัดผมอยู่วันนี้ พาไปตัดผม ผมยาวเลย เล็บมือหนึ่งแม่มอนตัดได้เล็บมือเด็กหน่อยนะแม่มอนสิบ่ได้ให้ยาวเลย ตัดออกเล็บมือเล็บตีนตัดออก มาหน้ามามากินนี่ก็ตัดเล็บให้เพิ่นมาหน้ามากินนี่ก็ได้ นี่ก็ตัดเห็นเล็บยาวนี่แม่มอนตัดโลดให้ตัดได้ บ่ได้ห่วงได้มาหน้าก็ให้ตัดอันนี้ก็ให้ตัดให้เราตัดเล็บให้คันแม่ตัดอันบ่ได้บ่ให้ตัดแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ตัดมันอยู่นำแม่นะ อยู่นำยายเนี่ยตัดเล็บตัดเล็บมากะตีมือให้ตัดตัวได้ บ่ได้ยาก ไม่ได้ห่วงว่าบ่ให้ตัดเล็บสิให้งอแงบ่อยู่นำง่ายง่ายนี่ฮู้โอ๊ย มันบ่แอบ ฮู้ บ่เคยให้บ่ตีเขาจักเทื่อ เขาก็ฮู้ว่าเราแพงเขาเนาะแต่เขาอยากอ้อนคือว่าละแม่ลูกคือว่าละเด็กน้อยมันก็อยากอ้อนแม่ อยากคัดแม่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเด็กน้อยนะ เขาอยู่นำยายนำ คนอื่นมันก็บ่เป็นอย่างนี้ดอก เอาเปิดเปิดกิ๊กจ๊ะ กิ๊กจ๊ะ กิ๊กจ๊ะกิ๊กจ๊ะกิ๊กจ๊ะออกมาจากผ้าห่มออกมา ออกมา โอ้ยแม่เอ้ย เบิ่งนะกว่า เจ้าบ่ฮ้อนบ่อาบน้ำมาเนี่ยไปตุ่มผ้านะเพราะฮะ นอนกลางคืนแม่หมอนบ่ได้เปิดแอร์เด้อ เปิดพัดลมนอน หนาวบ่มักแอร์ปานใดได้แม่หมอนนะ เปิดพัดลมคันฮ้อนเดี๋ยวนี้ก็เปิดดอกเพราะว่าเย็นเย็นแล้วก็ปิดโลดแอร์นะ บ่ได้เปิดว่ามืดมื้อมืดคืนใด เปิดแต่หัวค่ำมันเย็นแล้วก็เฮาก็เปิดแอร์นอนแบบซะมันเปิดอะไรเปิดแอร์นอนก็ไป <laughs> เว้าก็บ่เป็น เปิดพัดลม เบิ่งก็พอได้บัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ หึ บ่ ได้หึ <laughs> เบิ่งของขี้ดื้อ ของขี้ดื้อเพิ่น บาดเพิ่นก็ดีเด้บาดเพิ่นก็ เนี่ยเด้ดีเด้บาดเพิ่น ฮะ ฮะ เห็นแล้วนี่แหละ เขามาอัดห้องเมียนคันบ่อัดเพิ่นสิแล่นออกแล่นเข้าเพิ่นสิเหยียบขี้ดินมา เปื้อนบ่นอนน่ะ ก็เลยอัดตู้ตันบ่ให้ออก บ่ให้ออกไปบ่สิแล่นข้างนอกแล้วแล่นมาในแล่นข้างนอกแล่นมาในนะ ก็เลยเห็นลิ้นนอนเล่นอยู่นี่แหละ ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย กาบกาบกาบ กาบกาบกาบร้องเบิ่ง ร้องเพลงกาบกาบเบิ่ง เต้นด้วยเต้นด้วยเอาดองดอง ดองด้วยเอา เต้นดองเลย <laughs> ก็เบิ่ง โอ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะ ฮะ <laughs> กิ๊กจ๊ะ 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 กิ๊กจ๊ะเอาไปควมหัวหยังเอา อยากเล่นแต่ผ้าห่มควมหัวน่ะ เอ้ย แล้วก็แต่ผมโกมหัวนะ คนที่สั่ง โอ้ความขี้ดื้อเพิ่นนะ สบายแต่แม่ไปวิทูวิตา คันแม่อยู่แล้วว่าแอบแม่ โซแม่คันแม่อยู่ฮะ อะดองด้วยฮะ ดองด้วย เต้นดองเอาไว้ เต้นดองนะไหม เบิ่งมะม่วงกันหน่วยใหญ่ใหญ่เอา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  เอาเอาอย่า เบิ่งก็หาความเก่งนะ เบิ่งหา ลงมาเร็วๆ มันสิตกหัน เบิ่งผลมะม่วง หน่วยใหญ่ใหญ่มะม่วงก็ได้ หักส้มได้มะม่วงนี่พอแล้วบัดเพิ่นสุกพอแล้วเพิ่นสิหวาน สุกแล้วก็หวาน มะม่วง นอนกลางคืนนางเถื่อแม่ม่อนก็เปิดหน้าต่างออกเลย บ่ได้อัดได้หน้าต่าง เปิดพัดลมแล้วก็เปิดหน้าต่างออก ให้อากาศธรรมชาติเข้าว่าซั่นซะ เพิ่นดีใจ อันนั้นก็ว่าสิเสร็จออกก็บ่ได้เสร็จจักเทื่อ ว่าสิมาเสร็จออกอยู่เด้ มานาแต้มสัญลักษณ์ของแม่นานางมานาน้อย ว่าสิเสร็จออกอยู่มื้อนั้นละมื้อนี้ก็บ่ได้เสร็จจักเทื่อ ดองนะแม่ เอาดองอ่ะ ดองยายสิร้องเพลงให้ฟังเด้อเพลงหนึ่งเด้อ สี่ห้องหัวใจ สี่ห้องหัวใจยังรอสายอยู่ ยังคอยยอดสู้ อยู่มาตั้งนานหลายปี ยังบ่มีสายไม้ห่วมชีวิต ต้องทนนอนหนาวหรือดี บ่มีสายใดต้องการ สี่ห้องหัวใจน้องยังว่างเปล่า ยังบ่มีบ่าว เข้ามาร่วมหอสัมพันธ์ ของความเป็นโสดมานานแสนนาน ยังบ่มีสายสงสาร ประทานความฮักให้มา หัวใจ สร้างทรมาน โธ่เอ๋ยสวรรค์ จงทานฮักมาเถิดนา ขอให้สายนั้นฮักจริงดังว่า แต่ส่วนตัวข้าก็บูชาฮักด้วยหัวใจ สี่ห้องหัวใจน้องยังคอยคู่ โปรดเถิดยอดสู้ เอ็นดูยิ่งที่ขาดสาย จะเป็นสายแก่หรือบ่าวก็ได้ ขอเพียงอ้ายฮักจริงใจ น้องก็ฮับได้ เสมอ จบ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  จบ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  เพลงสี่ห้องหัวใจ เพลงหลายปีแล้วเพลงลาวเนาะพี่น้องเนาะ ยังจำได้อยู่แม่หมอนก็ยังจำได้อยู่แต่น้อยๆพอ คือได้จำได้เพลงอันนี้นะ เธอกระเทิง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 เทิงตามเบอร์ก็ไปเจอลูกนกไปเจ้าขี้แหก็ไปแย่คอมัน ตามเบอร์ก็ไปเจอลูกนกเจ้าขี้แหก็ไปแย่คอมัน ตามเบอร์ก็ไปเจอลูกนกไปเจ้าขี้แหก็ไปแย่คอมันกระเด็ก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 มาแต่สมบ่มึนดอกถ้ามึนบ่ได้ขเนียมบ่ บ่ได้ขเนียมบ่เนี่ย อย่าห่มนะผ้านะ มันฮ้อนนะเฮ้ยโอ๊ย เอามันกันนะมันกันนะ เอามันกันนะเอามันกันนะ ดินน้ำนานก็มีความสุข น้ำนานก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่น อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อดินน้ำลูกน้ำหลานดินน้ำตาเมฆ โอเคเด้อบาย บายบายป่าลุงนะแม่บายบายเห็นแล้วมันยกมือขึ้นบายบาย บายบาย <laughs>